เข้ามาแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวกของเจ้าตัว Honda Civic หนึ่งจุดห้า ตัว อี แอล นะคะ วันนี้นะคะเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะลูกค้าสีขาวล้วนเลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้เลขไมล์ ห้าหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นเอง และราคาสวยมากนะคะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ มาดูในคลิปเต็มกับมิ้นในคลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่เป็นสาวกของ Honda Civic นะคะ วันนี้เข้ามาแล้วนะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถอัปเดตที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ จอดอยู่ที่สาขาหนึ่งนะคะ เพชรยนต์ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนั่นเองนะคะ ลูกค้าคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามารอปรับสภาพนะคะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งนะคะ สายสปอร์ตนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะมีเข้ามาสีขาวคันเดียวเท่านั้นเลย ถ้าสนใจนะคะ ลูกค้ากดติดตามหรือทิ้งเบอร์ช่องทางการติดต่อ หรือติดต่อมาที่เบอร์สายด่วนได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าจอดไม่นานแน่นอนนะคะ ไฟหน้านะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ multi-reflector มาให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ ลูกค้า และตัวนี้นะลูกค้ากระจังด้านหน้าเนี่ยได้เป็นสีดำนะคะ ดูสปอร์ตมากนะคะสำหรับใครที่สนใจนะ ทะเบียนนี้เลย และลูกค้าดูดีๆนะคะ นี่คือรถที่เพิ่งเข้ามารอปรับสภาพนะคะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดหรือว่าสปาเบาะแต่อย่างใดนะคะ รถที่ลูกค้าได้เห็น ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวการชนหรือว่าร่องรอยร่องรอยของรอยแก้มหลักยิ้มแต่อย่างใดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะล้อแม็กเดิมแท้นะคะ มากับตัวรถนะคะ ลูกค้าสวยๆล้อแม็กแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ยางได้เป็นยางปีใหม่ปี ยี่สิบห้า เราดูแลเราเปลี่ยนให้หมดเลยนะคะ บอดี้โครงสร้างของตัวรถนะคะ ลูกค้าสวยมากนะคะ ใครที่เป็นสาวกหรือว่า เอฟ ซี ของตัว Honda Civic นะคะ ลูกค้าไม่ควรพลาดนะ คันนี้นะคะกระจกปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับสัญญาณเตือนด้านข้างนะคะ ลูกค้า และที่สำคัญนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับกระจกสัญญาณแบบนี้นะ ลูกค้าเดี๋ยวมิ้นสตาร์ทให้ดูอ่ะขอโทษเดี๋ยวมิ้นเปิดให้ดูนะคะ สัญญาณแบบนี้เลยนะคะ และเป็นกุญแจแบบ keyless นะคะ ลูกค้ากุญแจได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็สีขาวนะคะ เดิม มาดูในส่วนของภายในกันบ้าง ตัวนี้นะคะ จะมีไฟแสงสว่างสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ลูกค้าเดิมนะคะ ติดตั้งมาให้นะคะ อันนี้นี่คือติดตั้งเพิ่มมาจากของอ่าศูนย์ Honda นั่นเองนะคะ ลวดลายดีไซน์นะคะ ลูกค้าสปอร์ตมากสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวมิ้นสตาร์ทให้ดูเนาะ แล้วก็ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยเป็นเหมือนประมาณว่า ช่องแอร์ด้านหน้าเนี่ยเป็นเหมือนรังผึ้งประมาณนี้นะคะลูกค้าดีไซน์เฉพาะรุ่นเขาจริงๆนะแล้วก็แอร์แบ็กด้านหน้าจัดมาให้เต็มเลยเจ็ดใบนะคะคู่หน้าเหนือหูเข่าแล้วก็ด้านข้างด้านหลังนะคะลูกค้าที่สำคัญดูลูกค้านะคะจริงๆอยากให้เข้ามาดูตัวจริงนะคะลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองขับหรือดูตัวจริงได้เลยนะตัวนี้มีที่จุดบุหรี่ให้ด้วยนะคะบุหรี่ไฟฟ้าเนาะ auto brake hold มีมาให้นะคะโหมด eco นะคะโหมดประหยัดมีมาให้นะคะหน้าจอ กลางแบบสัมผัสกล้องถอยหลังมีมาให้ครบเซตเช่นเดียวกัน และตัวนี้นะคะลูกค้าเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนังสีดำนะคะเดินด้ายตะเข็บด้วยสีเทาๆแบบนี้นะคะโครงสร้างของตัวรถด้านข้างนะคะอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะด้านล่างอ่าด้านข้างนะคะตรงนี้เนี่ยตรงข้างเนี่ยจะเป็นลวดลายนะคะเฉพาะเลยนะคะจะเป็นสีออกอ่าสีดำๆแบบนี้นะลูกค้านี่นะคะ สีดำแล้วก็ที่เปิดอ่าประตูตรงนี้จะเป็นแบบโครเมียมนั่นเองนะคะตรงด้านข้างตรงนี้จะเป็นหุ้มด้วยหนังนั่นเองนะคะกระจกนะคะยังเป็นโลโก้ของ Toyota Honda นั่นเองนะคะ ในฝั่งของด้านหลังนะคะในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านท้ายนะคะลูกค้าสวยมากนะคะสภาพคืออ่าเก็บรายละเอียดนะคะสปาเบาะขัดสีขัดเงาให้อีกนะคะลูกค้าถือว่า คันนี้นะคะพร้อมใช้งานนะคะใครสนใจนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก ได้เลยนะคะหรือว่าจะทดสอบนะคะนัดหมายทดสอบรถตัวจริงนะคะได้เลยที่ เพชรยนต์นะคะทุกวันเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะลูกค้าคันนี้นะคะจอดให้บริการที่เพชรยนต์ใครสนใจนะคะรีบทักเข้ามาได้เลยนะ เห็นไหมคะลูกค้าด้านหลังนะคะโครงสร้าง body ของตัวรถนะคะตัวนี้นะไฟอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะอ่าเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้สองจุดกล้องถอยหลังมีมาให้นะคะด้านบนนะได้เป็นแบบอ่า ครีบฉลามนะคะสีเดียวกับตัวรถเป็นแบบ shark fin นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะตัวนี้นะคะสามารถกดเปิดรีโมทนะคะด้านหลังได้ที่รีโมทเลย นี่นะคะเห็นไหมคะลูกค้าผ้าถุงคลุมผ้านะคะที่ถาดท้ายรองรถนะคะยังอยู่ในสภาพเดิมนะคะลูกค้าไม่ได้แกะเลยนะคะโลโก้ของอ่า Honda Civic นะคะจากทางป้ายแดงนะคะยังอยู่ในสภาพเดิมนะคะถือว่าลูกค้านะคะดูแลดีมากอ่ะชุดอุปกรณ์ยางอะไหล่นะคะมีมาให้ครบเซตเช่นเดียวกันนะคะตัวนี้ติดตั้งมากับตัวรถเนาะใครสนใจดูข้อมูลหรือว่าอ่า inbox นะคะดูเนื้อหาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ถือว่าตัวนี้นะคะสภาพสวยพร้อมใช้งานแน่นอนอ่ะ Honda Civic นะคะ Honda Civic FE หนึ่งจุดห้า อี แอล เดี๋ยวไปดูด้านในของตัวรถกันบ้างดีกว่าเนาะ ไหมคะลูกค้าได้เดี๋ยวมิ้นให้ดูในส่วนของมุมนะคะ ด้านอ่าข้างของตัวรถนะคะ ในส่วนของมุมด้านข้างของตัวรถใช่ไหมคะลูกค้าอ่าตัวนี้คือในทรงดูทรงสปอร์ตนะคะ แบบว่าสปอร์ตแล้วก็อ่าดีไซน์ใครที่เป็นสาวกหรือว่า เอฟ ซี ของอ่า Civic นะคะ ตัวนี้คือ รูปทรงสวยนะคะ ภายนอกดูสวย แล้วก็ภายในนะคะอ่าดีไซน์แบบว่าเป็นทรงแบบสปอร์ต แล้วก็ดีไซน์เฉพาะรุ่นนะคะ สวยมากอ่ะ มิ้นให้ดูหน่อยนะ ด้านในนะคะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าด้านในเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะนี่เบาะหนังเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นอ่าระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้ามาให้ครบนะคะ สามารถเลื่อนเปิดประตูด้วยออโต้ด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นเปิดกระจกด้วยออนอ่าออโต้นะคะ แล้วก็สามารถปรับนะคะอ่ากระจกนะคะ ด้านข้างซ้ายและขวาได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายพิเศษนะคะ เหมือน Kevlar แบบนี้นะคะ สีดำสวยมากนะคะ ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนั่นเองนะคะ ระบบแบบว่าสามารถที่จะเปิดนะคะเอ่อเปิดฝาท้ายนะคะ ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็มีระบบควบคุมนะคะ ความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของป้องกันการลื่นไถลนะคะป้องกันการออกนอกเลนอะไรมีมาให้ครบ เดี๋ยวทดสอบนะคะ เปิดอ่าสตาร์ทรถให้ดูนะคะคันนี้นะ ระบบเป็นกุญแจแบบ push start นะคะ กุญแจอยู่ตรงนี้เนาะนี่นะคะคันนี้นะคะ มาแล้วนะคะ เลขไมล์นะปัจจุบันนะคะ ลูกค้าดู ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด โลนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ห้าหมื่น ห้าหมื่น กว่าโลนะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กด้านหน้ามีมาให้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกโหมดปรับเสียงนะคะของโทนได้เลย หรือว่าจะอ่าใช้เสียงสัญญาณของ Siri สั่งเสียงได้นะคะ ตัวนี้นะไฟด้านหน้านะคะ ลูกค้าเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ มีที่ใส่แว่นตานะคะ แล้วก็กระจกด้านหน้านะคะ ชัดเจนมากนะ ตัวนี้นะคะ โหมดนะคะในของอ่ากล้องถอยหลังนี่นะคะ มีมาให้พร้อมสัญญาณเตือนนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกโหมดได้สามระดับเนาะ สามารถกดเลือกได้เลยนะคะนี่สวยมากนะคะ ดีไซน์ภายในนะคะ ใครได้ครอบครองไปนะคะนี้ถือว่าอ่าคุ้มค่านะคะ เพราะว่าพร้อมใช้งานเนาะโหมดของ E Eco Econ ค่ะอ่าโหมดของ Econ นะคะ เป็นโหมดของความประหยัดนะคะ แล้วก็เบรกมือออโต้นะคะ เบรกอ่าออโต้เบรกโฮมีมาให้ครบเซตเลย ที่วางแก้วน้ำทั้งด้านหน้านะคะสองส่วนเนาะ ภายในสวยนะคะลูกค้าแล้วก็แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวเราดูแลปรับสภาพให้อีกรอบหนึ่งนะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากได้นะคะเครดิตดีลูกค้าจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะ แล้วก็คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าพิเศษสุดเป็นสีขาวนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะหานะคะ เพราะว่ามีเข้ามาไม่เยอะนะลูกค้าคันนี้นะ มีเข้ามาไม่บ่อยคันนี้นะคะ เข้ามาเรียบร้อยแล้ว และก็ที่สำคัญได้เป็นรถปีใหม่ด้วยนะคะ ไมล์น้อยนะคะ ของแท้เลยนะคะ โหมดของรถสายอ่า Civic สายสปอร์ตนะคะ ลูกค้าเนี่ยเมื่อสักครู่นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของเปิดด้านท้ายนะคะ เปิดเปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ สามารถเปิดได้ตรงนี้เลยนะคะ สะดวกสบายนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเดินทางหรือว่าลงจากรถไปเปิดเลยนะคะเนี่ยอะสนใจนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดฟรีดาวน์นะ ตอนนี้นะคะเรามีบริการนะคะ ฝากเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศไทยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เรามีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ให้นะคะ หรือว่าลูกค้านะคะ ไม่ได้เดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะจองผ่านออนไลน์นะคะ เรามีบริการส่งฟรีรถสไลด์ให้ด้วยเนาะสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก นะคะสำหรับวันนี้เรามิ้นลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ